ลุงพลเอาอะไรมาแจก
ก็ดึงกระดาษเก่ากระดาษออก
ลุงพลเอาอะไรมาแจกครับ
แล้วแต่แหละเอาไปอะไรก็แล้วแต่เอามาให้เบิดละสองลัง
ญาติพี่น้องนะครับ ญาติพี่น้องครับ
เอาปันในกินนี่เวลาจังเอาแบงค์เลย ไอ้น้องคนละอันละเลยไปแบกเดียว
วันนี้เป็นวันรวมญาติครับ รวมญาติพี่น้องปู่พองนะครับ
อ่าตัวหลุงเลยเนาะ
<laughs>
เขาฝากจากป้าออนมาจากกรุงเทพค่ะเปิดเลยค่ะ อยากรู้ว่าเป็นอะไร
เปิดเลยเพราะว่า
FC ป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับพระออนนะครับ
ทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
ไล่แล้วบ่นะ ไล่สดบ่นะ
ไลฟ์สด
อ่ะชิมบ่
ได้ไหม ป้า ดอดดอดลูกชิ้นปั่น
นี่เป็น
ลูกชิ้นอะไรจังแบงเดียวแหละ
ข้าวแตนแสงเทียนนะครับนี่ข้าวแตนแสงเทียนจาก
เอาซอสไปพูดประมาณนั้น อันนั้นคือดัง
อ่า
มันพอได้กินได้มันต้องมีซะก่อนเนาะเอาขนมยายไปเจ้ากิน
ตำบลบ้านอะไรนี่ บ้านลานบ่
มองไม่เห็น
อ่านนี่เนี่ยตำบลอะไร
บ้านลานครับ
ตำบลบ้านลานอำเภอบ้าน
บ้านไผ่
อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นนะครับ
ของมาฝากนะครับ
เปิดเปิดเลยป่ะครับ
ลงเอาของมาแจกครับ เอามาให้ญาติพี่น้องครับ นี่ของป้าออนครับ
ของฝากจากป้าออนนะครับ
ของฝาก ของฝากจากป้าออนนะครับนะครับของฝากจากป้าออน
เป็นฮอทดอกเนาะใส่กรอกใส่กรอก
ไส้กรอกครับ
ไส้กรอกนะครับ จากป้าออนนะครับ
ยอดไป
หนึ่งลังนะครับหนึ่งลัง
ไปแบงเดียว
เอามาให้
โอ้หนักครับ
ญาติ
จากโลป่ะเนี่ย
ยี่สิบโลครับ
โอ้ยี่สิบโลนะครับ
ของฝากจากป้าออนนะครับเอามาจากกรุงเทพครับ
ข้าวเสร็จแล้วครับก็
มีไส้กรอก
สิบกิโลเนาะ
นี่นะคะป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ เอามาฝาก มาฝากพี่น้องนะคะท่าอุเทนนะคะ บ้านคอท่าอุเทนนครพนมนะคะป้าออนเอามา 20 โลนะคะ
โพนสวรรค์มันท่าอุเทน
นี่ค่ะ
คนสวรรค์คนสวรรค์
โอป้าออนพูดผิดขอโทษหลายๆเด้อค่ะ เด้
เล่นมุกเล่นมุก
อ พูดผิดพูดใหม่ให้อภัยกันนะคะเนาะนี่ค่ะ
ว่าจะจะพิสูจน์เลยไหม
ป้าออนเอามาให้ 20 โลนะคะ
ข้านอภัยเลย
แบ่งๆกันนะคะ พี่น้องทุกๆคนแบ่งๆกันด้วยนะคะ
พิสูจน์แล้วข้านอภัยเลย
ขอบคุณมากๆค่ะนี่ค่ะ
จะได้แบ่งเป็น
ของ ของเกรด A นะคะ เกรด A นะคะ เกรด A ค่ะ นี่ค่ะ
เกรดเอก็คือเกรดดีที่สุด
เกรด A นะคะ อันดับหนึ่งนะคะ ขายดีมากๆ
คือส่วนผสมมัน
จ้าจ้าจ้าขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ป้าออนอยากให้ ป้าออนอยากให้พี่น้องป้าออนกินของดีๆนะคะ
เอาขอถ่ายรูป
ของดีๆ มากๆค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีนะครับ
อย่างดีนะคะ เกรด A ค่ะ